นี่ครับก็สำหรับบริเวณนี้เพิ่นก็จะเป็นโรงครัวของเพิ่นครับโรงครัวโรงจัดแจงข้าวปลาอาหารครับข้าวปลาอาหารที่เพิ่นจะเอามาถวายพระหรือว่าให้ แขกคนที่มาร่วมงานครับ แขกคนที่มาร่วมงานมา เอาเพิ่นแขกคนที่เพิ่นมาร่วมงานเพิ่นก็เอามา ข้าวปลาอาหารเอามาคนเล็กคนน้อยครับเอามาคนเล็กคนน้อยก็มาเพิ่มมาเติมครับ มาเพิ่มมาเติมมาร่วมกันอยู่นี่ครับแล้วเพิ่นก็จะแต่งเป็นผ้าเป็นผ้าแนวนี้ครับ นี่ครับก็สำหรับข้าวน้ำนี่ครับ เขาเพิ่นก็ เอามาร่วมกันแล้วก็ได้กองบักใหญ่แนวนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ รอบที่แล้วรอบที่แล้วผมมาเบิ่งกำลังเหลืองครับเพิ่นเอาออกไปเบิดแล้วครับ เพิ่นเอาออกไปเบิดแล้วเพิ่นก็จะมาย่างใหม่ครับ ก็มาย่างใหม่ผมก็ ขออนุโมทนาสาธุบุญนำเพิ่นครับ นำเพิ่นที่เพิ่นเดินทาง ที่เพิ่นเดินทางข้ามจังหวัดมาครับเพิ่นมาจาก จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง เพิ่นว่าเขากีภูเขาไฟเพิ่นว่า มาจากอำเภออันหยังเกาะอำเภอขุนหาญ อืมนี่นะครับแหล่งผลิตทุเรียนดังของจังหวัดศรีสะเกษครับ นี่ครับเพิ่นก็มา ร่วมงานบุญสังฆทานครับเพิ่นก็อยากได้บุญใหญ่คือกันครับพี่น้อง นี่ครับ ก็เป็นการต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศงานบุญมหาสังฆทานครับงานบุญมหาสังฆทานของวัดบ้านนาตาลครับ ของวัดบ้านนาตาลครับก็ เมื่อนี้ผมก็ได้มาร่วมบุญสังฆทานของเพิ่นครับกับผมก็จะพาเบิ่งบรรยากาศครับ บรรยากาศงานบุญมหาสังฆทานของแต่ละหมู่บ้านครับ แต่ละหมู่บ้านว่าสิคือกันหรือบ่คือมีความแตกต่างกันแนวใดครับเดี๋ยวนั้นก็เบิ่งนำกันไปเรื่อยๆครับ
ที่ขยะน้ำตาลและขยะผักกาดนะครับ
เอาทีละเอาทีละ
แล้วก็ที่ทาง
เออ
นะครับ
นี่ครับสำหรับบริเวณนี้เพิ่นก็จะมาตั้งโรงทานครับ เพิ่นก็จะมาตั้งโรงทาน
ผมยังเดี๋ยวตัว ผมได้เรื่องแจกเรื่องแจกเรื่องแจกก้อนเลยครับ
นี่ครับ
ผมจะไม่ที่งานได้พี่น้องเด้อ เออ
ก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังครับเอ่อ
เออ
เป็นปั้นข้าวจี่ครับเป็นปั้นข้าวจี่ใส่ไข่ครับพี่น้อง
เพื่อเด้อ
เป็นปั้นข้าวจี่ที่เพิ่นจี่ข้าว
ที่ผม
จี่ข้าวเหนียวครับ
ที่อยู่
จี่ข้าวเหนียว
นะครับ
เพิ่นก็จะมาแจกน้ำครับ
เออ
เพิ่นก็จะมาแจกน้ำครับเป็นพวกน้ำหวานครับ เป็นน้ำหวานเป็นน้ำอัดลมครับ เพิ่นจะมาบริการแขกคนที่มาร่วมงานครับ
ไปเลยนะครับ
นี่ครับเพิ่นก็น่าจะเอามาแจกคือกันครับพี่น้อง
ขอขอบคุณขอบคุณ
เป็นพวกขนมครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้แจกครับเพิ่นก็ใส่ถุงใส่หยัง
พี่น้องโรงท่านนะครับโรงท่านแม่แตนกับไทย
ใส่ถุงใส่หยังใส่ห่อไว้เรียบร้อยครับ
โรงท่านกับแม่มาจากศรีสะเกษนะครับท่านเกษนะครับ
รอ รอแขกรอคนมาร่วมงานครับรอแขกรอคนมาร่วมงานเพิ่นถึงจะแจกครับ
พี่น้องมาหอดกับแวะ ที่เมืองนะครับ
นี่ครับก็สำหรับบริเวณนี้ก็จะเป็นกองอำนวยการครับกองอำนวยการที่ผู้ใดที่เพิ่นจะจะจะมาทานครับ มาทานมา มาบริจาคเงินครับ เป็นเงินสมทบทุนซอยในงานบุญครับ นี่ครับบริเวณนี้เพิ่นก็จะเป็น นี่ครับก็สำหรับศาลาการประเรียนของเพิ่นครับก็ หลังใหญ่พอสมควรครับ หลังใหญ่พอสมควร เพิ่นก็จะ ปลูกอยู่ข้างๆกันกับ พระอุโบสถครับ พระอุโบสถ ก็ทั้งศาลาการประเรียนและพระอุโบสถก็หันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก นี่ครับก็สำหรับพระอุโบสถของเพิ่นก็น่าจะบ่ทันเสร็จสิ้นครับ ก็น่าจะบ่เสร็จสิ้นครับเบิ่งลักษณะแล้วเพิ่นก็ ยังบ่ทันได้ฉลองครับผมว่า นี่ครับเพราะว่าประตู ประตูโค้งประตูหยังหน้าพระอุโบสถเพิ่นก็บ่ทันแล้วครับ นี่ครับเป็นกำแพงแก้วกำแพงหยังก็บ่ทันเสร็จสิ้น นี่ครับก็สำหรับนี่ก็น่าจะบ่ทันเสร็จสิ้นอีหลีครับพี่น้องเพราะว่าอันนี้เพิ่นน่าจะเอิ้นกำแพงแก้วครับนี่ครับ เพิ่นเพิ่นกำแพงแก้วซุ้มประตูเข้า พระอุโบสถเพิ่นก็บ่ทันมีครับพี่น้องนี่ครับ แสดงว่าเพิ่นบ่ทันได้ฉลองครับ บ่ทันได้ฉลอง ไอ้ พระอุโบสถครับ นี่ครับเพิ่นก็ตั้งเป็นกองอำนวยการเป็นไอ้ต้นเงินไว้นี่ครับก็สำหรับ ท่านใดอยากจะมาร่วมบุญเพิ่นก็มาร่วมบุญในจุดนี้ครับ นี่ครับเป็นจุดรวมบุญครับ นี่ครับผมก็จะพาเขามาเบิงในศาลาการประเรียนของเพิ่นครับ นี่ครับในศาลาการประเรียนของเพิ่นว่าจะมีความ สวยสดงดงามส่ำใดครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างในครับ ก็ แขกคนเพิ่นก็มาร่วมงานก็บ่ทันหลายครับบ่ทันหลาย นี่ครับคือเป็นบรรยากาศในศาลาการประเรียนของเพิ่นครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเดินชมบรรยากาศข้างนอกครับ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศในการแจกขนมครับ เพิ่นมาแจกขนมให้แก่แขกคนที่มาร่วมงานครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญนำครับ ครับขอบคุณหลายๆครับ นี่ครับขออนุโมทนาสาธุบุญนำ ในการเพิ่นเอามาแจกทานเพิ่นมาสร้างโรงทานครับ เป็นการเฮ็ดบุญครับ บุญมหาสังฆทานนี่ก็เป็นบุญที่ เป็นบุญที่เป็นบุญยิ่งใหญ่ครับ เป็นบุญที่ประมาณบุญบ่ได้ครับกับ ผมก็ประมาณให้บ่ได้ว่าบุญนี้ เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ส่ำใดครับพี่น้อง นี่ครับผมจะพามาเบิ่งบรรยากาศครับ บรรยากาศในการจี จีปั่นข้าวจีครับจีกับปั่นข้าวจีที่เพิ่นเอามา เป็นโรงทานครับเพิ่นมาตั้งเป็นโรงทานในแขกคนที่มาร่วมงาน ในกินครับ
จดจำอยู่ว่า
ในกินแก่หิวครับก็สำหรับผู้ใดมัก
ที่โค้งแล้ว
ปั่นข้าวจีก็มากินได้ครับพี่น้องในงานบุญสังฆทานของเพิ่นครับ
ที่นะครับออกเพื่อจะมาโค้งศาลา
นี่ครับเพิ่นก็จะพลิกพลิกพลิกไปเรื่อยๆครับ
โอเคก็จะบาทไหน
ข้าวจี
นี่ไง
มาได้ศรีสะเกษเพิ่นว่าข้าวจีศรีสะเกษโอ้เดินทางมาไกลครับ
ครับ
เพิ่นเดินทางมาไกลครับมาจากอำเภออำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ ปั่นข้าวจีเพิ่นเดินทางมาที่ จังหวัดอุบลราชธานีครับนี่เป็นอำเภอเป็นตำบลโคกจานอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีครับ ก็ซึ่งเพิ่นได้เดินทางมาไกลครับมาข้ามจังหวัดมาเลยครับ ก็สำหรับปั่นข้าวจีครับเดี๋ยวผมก็จะขอ ขอถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งครับขอถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งในการ ร่วมงานของเพิ่นครับนี่ครับ นี่ครับเพิ่นก็มาด้วยใจใสศรัทธาครับพี่น้อง มาด้วยใจอยากที่อยากจะทำบุญครับ ก็เนื่องจากว่าบุญนี่เป็นบุญมหาสังฆทานครับบุญมหาสังฆทานเป็นบุญที่ มีอานิสงส์ยิ่งใหญ่ครับพี่น้อง อานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่อานิสงส์หลายที่สุด หลายที่สุดในการเฮ็ดบุญครับคือบุญมหาสังฆทานครับพี่น้อง นี่ครับก็สำหรับปั้นข้าวจีหรือว่าข้าวจีครับ ก็แจกแจกแจกกับบ่ท่านครับปิ้งย่างกับบ่ท่านครับบ่ท่านเพิ่นครับ บ่ท่านเพิ่นก็ย่างไปน้ำแจกไปน้ำครับ นี่ครับ ผมก็บ่แปลกใจครับบ่ได้แปลกใจหยังมากมายครับเพราะว่า บุญนี่กุศลนี่ ในการให้ทานครับในการให้ทานบุญมหาสังฆทานครับพี่น้อง เพิ่นเดินทางข้ามจังหวัดมาครับ เพิ่นเดินข้ามข้ามจังหวัดมาครับ
อยู่พัฒนา แก่
นี่ครับ รอบที่แล้วรอบที่แล้วผมมาเบิงกำลังเหลืองครับเพิ่นเอาออกไปเบิดแล้วครับ เพิ่นเอาออกไปเบิดแล้วเพิ่นก็จะมาย่างใหม่ครับ ก็มาย่างใหม่ผมก็ ขออนุโมทนาสาธุบุญนำเพิ่นครับ นำเพิ่นที่เพิ่นเดินทาง ที่เพิ่นเดินทางข้ามจังหวัดมาครับเพิ่นมาจาก จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง เพิ่นว่าเขาจีภูเขาไฟเพิ่นว่า มาจากอำเภออันยังเกาะอำเภอขุนหาญ อืมนี่นะครับแหล่งผลิตทุเรียนดังของจังหวัดศรีสะเกษครับ นี่ครับเพิ่นก็มา ร่วมงานบุญสังฆทานครับเพิ่นก็อยากได้บุญใหญ่คือกันครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับก็ บรรยากาศในการให้ทานของเพิ่นครับ บรรยากาศในการให้ทานของเพิ่นเพิ่นก็จะยืน เพิ่นก็จะยืนตั้งแถวไว้ครับคน คนเดินทางไปมาครับ คนเดินทางไปมาหรือว่าแขกคนเดินทางไปมาพ่อแม่พี่น้องเขาเดินทางไปมาครับ เพิ่นก็จะได้รับแจกรับทานในบริเวณนี้ครับในบริเวณนี้ที่เพิ่นตั้งไว้ครับ นี่ครับก็เป็นภาพบรรยากาศ ก็ซึ่งเป็นภาพบรรยากาศอันดีงามครับอันดีงามที่เฮา หาเบิ่งได้ยากครับหาเบิ่งได้ยากบรรยากาศแบบนี้ครับ เพราะว่ายุคนี้สมัยนี้ครับยุคนี้สมัยนี้ภาพบรรยากาศแบบนี้ ภาพบรรยากาศแบบนี้ภาพบรรยากาศดีๆเป็นประเพณีและวัฒนธรรมที่เฮาสืบทอดกันมา ตั้งแต่ปู่ย่าตายายครับพี่น้อง นี่ครับก็สำหรับบรรยากาศครับบรรยากาศเพิ่นก็ เพิ่นก็เดินทางมาร่วมงานเรื่อยๆครับนี่ครับ นี่ครับสังเกตเบิ่งรถรถฝั่งนั้นครับ รถเพิ่นก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆครับ ก็ต่างคนต่างเดินทางมาจากบ้านครับ มาจากหมู่บ้านมาจากคนละตำบลคนละอำเภอครับ นี่ครับแม้แต่ศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษเพิ่นยังมาร่วมงานครับ นี่ครับ บรรยากาศในการให้ทานเพิ่นครับเพิ่นจะมาแจกพวกขนมครับกท่านถ้ามีแก่คน เดินกายหรือว่าย่างกายมาครับเพิ่นก็จะ เพิ่นก็จะยื่นให้ยื่นให้ครับก็เป็นการ แจกที่ แจกแล้วเบิ่งแล้วก็มีความสวยงามครับเป็นประเพณีและวัฒนธรรม ที่ดูดีครับมีความสวยงามครับนี่ครับ เพิ่นเพิ่นแจกจนสิเบิดแล้ว เพิ่นแจกจนสิเบิดแล้ว นี่ครับ ก็เป็นบรรยากาศครับเป็นบรรยากาศ ในการมาร่วมงานมารับของท่านรับของแจกครับ นี่ครับ เพิ่นก็จะปฏิบัติกันมาแบบนี้ มาตั้งแต่จักสมัยใดครับพี่น้องก็บอกบ่ถูกว่าเพิ่นเฮ็ดมาแต่ไสเพิ่นเฮ็ดมาแต่พ่อแต่แม่ครับเป็นประเพณีและวัฒนธรรม ที่เพิ่นสืบทอดกันมาครับ คือบุญมหาสังฆทานครับ บุญมหาสังฆทานซึ่งเป็นบุญใหญ่ครับ นี่ครับสำหรับบริเวณนี้เพิ่นก็จะเป็นโรงครัวของเพิ่นครับโรงครัวโรงจัดแปลงข้าวปลาอาหารครับข้าวปลาอาหารที่เพิ่นจะเอามาถวายพระหรือว่าให้ แขกคนที่มาร่วมงานครับ แขกคนที่มาร่วมงานมา เอาเพิ่นแขกคนที่เพิ่นมาร่วมงานเพิ่นก็เอามา ข้าวปลาอาหารเอามาคนเล็กคนน้อยครับเอามาคนเล็กคนน้อยก็มาเพิ่มมาเติมครับ มาเพิ่มมาเติมมาร่วมกันอยู่นี่ครับแล้วเพิ่นก็จะแต่งเป็นผ้าเป็นผ้าแนวนี้ครับ นี่ครับก็สำหรับข้าวน้ำนี่ครับ เขาเพิ่นก็ เอามาร่วมกันแล้วก็ได้กองบักใหญ่แนวนี้ครับพี่น้อง นี่ครับก็ต่างคนต่างหามาครับผู้ใดปูก็เอาปูผู้ใดปลาก็เอาปลาครับพี่น้อง ผู้ใดไข่ผู้ใดแกงก็ได้แกงมาครับ ก็มาร่วมกันครับมาร่วมกันแล้วก็จังมาเป็นบุญมหาสังฆทานครับ นี่ครับ นี่ครับคนก็แต่งข้างในผมครับ แต่สำหรับมื้อนี้ก็เป็นพวกอาหารครับเป็นพวกข้าวปลาอาหารก็ถือว่าหลายครับพี่น้อง ถือว่าหลาย หลายพอสมควรหรือว่าหลายอีหลีล่ะครับ นี่ครับ แต่สภาพก็จะเป็นแนวนี้นะครับคุณก็จะมาแต่งใช้เป็นผ้าเขาครับ เป็นผ้าเป็นผ้าแนวนี้ครับ ก็มีทุกสิ่งทุกอย่างครับประเภทแกงประเภทอูประเภทออมครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับว่าหลังจากเพิ่น
ซ่องได้เลยซ่องได้นี่ ซ่องได้
พระเพิ่นสันเขาแล้วครับก็ส่องวันนานาครับส่องวันนานา
เออซ่องได้ซ่องได้ เออรายงานซ่องได้ไหมล่ะ
นี่ครับหลังจากเพิ่นพระเพิ่นสันอาหารแล้วครับก็ต่อไปก็เป็นญาติเป็นโยมครับ
ผมจะได้ติดตามด้วย กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
เพิ่นก็จะมากินอาหารหรือว่ารับประทานอาหารร่วมกันครับก็ อีกอย่างหนึ่งก็ถือว่ามา พบพี่พบน้องครับเป็นงานนัดพบพี่พบน้องงานบุญมหาสังฆทานครับพี่น้อง
ประเพณีประเพณี
เป็นประเพณีครับ ก็ลางเทื่อพี่น้องอยู่บ้านไกลครับอยู่บ้านไกลเพิ่นก็มาพอมาพบกันในงานแบบนี้แหละครับ
แนะนำตำบักหุ่งเลยครับใส่บักสังอ่อน
<laughs> นี่ครับก็มีแนวกินหลากหลายครับก็เป็นอาหารพื้นบ้านเฮาครับตำมะละกอหรือว่าตำบักฮุงครับ
อูบราซิลอูบราซิล
อูปลาซิวครับอูปลาซิวบ้านเฮาเพิ่นว่าครับ
เออ
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศสนุกสนานในการกินครับเพราะว่ามีแต่พี่แต่น้องครับกินข้าวนำกันครับมากินข้าวรวมกันครับ
มีข้าวต้ม
นี่ครับ
มีข้าวจี่ข้าวจี่
เออข้าวจีก็มีครับ
มี มีมีเป็กกันเนี่ยจังหน่อย
บ่มีบ่มี
ย่ำย่ำนี่สิ่งที่เจอต้องอู้ปลาตำบักหุ่งเลย
ผมงัวแดงมันยังมันยังรายงานดีผมงัวแดง งัวแดงแรงดี
ครับ
อ๋อชมรมโชเฟอร์เนาะนี่เนาะ ผ้าพระคุณเจ้าเพิ่นมาทำมามามาเทศมาเทศ
นี่ครับ นี่ครับ ก็
งัวแดงงัวแดงแรงดีเนี่ยโอ้รายงานดีหมอมันลวงไป
ส่วนส่วนมากเพิ่นก็มานั่งนำกันครับก็เป็นชมรมโชเฟอร์ที่เพิ่นขับรถมาครับพาอาจารย์หรือว่าพาแม่ออกแม่ตนมาร่วมงานครับพี่น้อง นี่ครับผมก็จะพาเบิ่งบรรยากาศ
อืมรอไปเรื่อยไป
แบบนี้ไป
รอไปเรื่อยๆไป
เรื่อยๆครับเดี๋ยวผมจะพายางไปส้มไปหลายๆหม่องครับพี่น้อง
เออหลายๆหม่องหลายๆจุดหลายๆจุด
เพื่อจะได้ เอ่อเพื่อจะได้บรรยากาศครับ นี่ครับก็ส่วนมากตอนนี้เพิ่นก็เริ่มรับประทานอาหารกันเสร็จ สิ้นเรียบร้อยแล้วครับก็ เพิ่นก็จะเตรียมตัวครับเตรียมตัวแยกย้ายกันกลับบ้านครับเดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศครับพาชมบรรยากาศในการ กลับบ้านของเพิ่นครับ
ผมเรื่องเป็นว่า
โอ้ย นี่ครับ นี่ครับเพิ่นกินข้าวครับเพิ่นก็ก็มีแต่ส่วนมากครับเป็นอาหารพื้นบ้านเฮาครับพี่น้อง ที่ผมพามาเบิ่งบรรยากาศบรรยากาศในการกินข้าว ของพ่อแม่พี่น้องเฮาที่เพิ่นมาร่วมงานครับ นี่ครับมาร่วมงาน
มีปลาหรืออหย่างไร
แซ่บอยู่บ่แม่กินข้าวแซ่บบ่
แซ่บอยู่
อืม ไปอยู่กันน่ะกินข้าวแซ่บอยู่กินข้าวแซ่บนอนหลับอยู่กับไข่อยู่ตัว
นี่แกงปลาแล้วย่างหมู นี่นี่แล้วมันสิแซ่บ
อืมแกงปลาแกงปลาใช้นมไม้ส้ม แกงปลาใช้นมไม้ส้มอาหารพื้นบ้านเฮา
เอาบ่ฟัง คือว่าไปจบเขาไม่ได้
นี่ครับ ซึ่งบรรยากาศข้างในครับเป็นบรรยากาศที่คึกคักครับ นี่ครับก็ตอนนี้เพิ่นก็จะได้เวลาครับได้เวลาเดินทางกลับกันนะครับ เพิ่นก็เริ่มทยอยกลับกันออกไปหลายแล้วครับพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับ ก็พ้อกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีบุญมหาสังฆทานเดี๋ยวผมก็จังสิไปถ่ายทอดบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งเบิ่งอีกครับพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพ้อกันคลิปหน้าครับผม